จับสายดีๆลุ้นนะครับตอนนี้ลุ้นครับ อยู่ไหม
น่าจะอยู่แล้วล่ะ
เอาเอาตึงตึง เฮ้ยพี่เบียร์พี่เบียร์โอเคโอเคเร็วเร็วเร็ว
โอเค คิดโดนนะครับปลานิลเหรอ
อยู่ป่ะ
เฮ้ยอะไรไม่รู้ญี่ปุ่นอ่ะ
ปลาดุก
อืม เค็ม
สุดยอดครับ
นะ มอมใหญ่ครับ
นิ้วชี้ของท่านที่อยู่ที่เมาส์หรือที่อยู่ที่หน้าจอ ขอช่วย ใช้แรงกดนิดหนึ่งนะฮะ กดเป็นกำลังใจให้ยังดีครั้งเดียวนะฮะอย่ากดสองครั้งนะฮะ
ครั้งเดียวนะ กด ครั้งเดียวใช่ครับ ไม่ต้องแถมครับ โอเคสามหกจุดสองครับ <laughs> จ้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เจอพี่แอร์ก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวค่อยออกไปรับพี่เบียร์ครับผม
เอื้อ
ให้พี่แอร์มาจอดที่บ้านนะครับผม
ทางเดินทาง
เดินทางไกล
ฝนตกอีกแล้ว
ฟ้าร้องด้วยโอ้
อะไรกันเนี่ย
มารับคนช้าครับผม สวัสดีครับพี่เบียร์
สวัสดีครับ มากับฝนเหรอ
<laughs> มากับฝนเอาฝนมาให้ <laughs> โอเคพร้อมแล้วครับทีมเราเดี๋ยว ไปลุยกันวันนี้จะได้หมายไหนนะครับผม
ชาแดง แค่ งั้น
ขนมปังไหม
เราทำอะไรอ่ะ
เกี่ยวชิ้นไอ้นี่หนัก เดี๋ยวก็ถือคนเดียวหนัก
เดี๋ยวพี่ตั้งนะเดี๋ยวผมขอยิงน้ำก่อนนะ
เท่าไหร่พี่ ครับ
ใส่ไว้เองไหมเหรอ
อืม เดี๋ยวนะ ตอนนี้เราอยู่เซเว่นนะครับผมเซเว่นข้างหน้าตรงทางเข้าหมายเรานะครับใครอยากเข้าหมายปักหมุดตรงบางกอกแอร์เวย์ก็ได้นะครับเป็นสำนักงานนะครับ เดี๋ยวผมพาเข้าไปดูว่าขับรถเข้าไปตรงไหนผ่านตรงไหนบ้างนะครับผม โอเคครับ
ฝนตกอีกแล้ว
ฝนตกอีกแล้วล่ะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ
นี่เราจะเข้าไปลื่นกันข้างในใช่ไหมฮะ
ไม่ดีกว่าครับผม <laughs> น่าจะขอแค่แวะตรงใต้สะพานแล้วกันนะครับ
แล้ว เราอยู่กันสามคนนะ
โอ้อยู่สามคนแต่วันนี้ไม่ได้เตรียมเชือกเตรียมไม้มาเลยครับ
อ่ะพี่เวียว่าไงเราจะเข้าไปพร้อมลุยข้างในไหม
เป็นผมเข้าหมดอะ
ไม่ยอม
โอ้โหเป็นสายลุยครับ
โอเคนะเนี่ยรถรถไม่ค่อยมีจอด อ่านี่ครับทางเข้า
อ่าทางเข้า
ก็คือข้ามสะพานตรงนี้นะครับผมเผื่อพี่ๆน้าๆท่านไหนแบบไม่รู้จริงๆเฮ้ยแต่ละคลิปทำไมไม่เห็นถ่ายเลยนะด้านข้างจะเป็นอย่างนี้
ฝั่งนู้นฝั่งนู้นตรงเข้าไปจะเป็นโรงเรียนที่ผมเคยเข้าไปตกกันอยู่
อ่า
ครั้งหนึ่งสมัยนู้นแต่ว่า ปลาไม่ค่อยเข้าเหมือนกันอ่าทีนี้เราจะเลี้ยวทางขวา
ใช่
ใต้สะพานนะครับ
ต้องระมัดระวังหน่อยนะเพราะว่าทางค่อนข้างแคบ
ใช่ แคบมาก ต้องตีวงเยอะๆหน่อย
รถเก๋งก็ระมัดระวังนะครับจริงๆไม่อยากให้เข้ามารถเก๋งอ่ะ เพราะว่า
ถ้าต่ำมากๆ
เสาปูนอยู่สองสองแท่ง
อันนี้ระวังนะครับผม
นี่เลยต้องเข้าดีๆให้มันแม่นหน่อย พอดีรถเลยพอดีอะครับ
พอดีพอดีห่าง
นี่แอ่งปูน
ไม่ต้องไปเกรงมากครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยววันนี้น่าจะต้องขอเลือกหมายตรงใต้สะพานนะครับเนื่องจากว่าถ้าไปข้างหน้าอีกเนี่ยมันจะเป็น จุดที่อันตราย
ข้างในที่เราเคยเข้าไปตอนนี้เข้าไม่ได้แล้วเพราะวันนี้ฝนตก
ใช่ ใช่นี่เดี๋ยวเรา
หญ้าลื่นแน่นอน
เดี๋ยวเราเอาแถวนี้แหละคือคือ
แต่ถ้าใครอยากตกปลาแล้วออกกำลังกายด้วยก็ได้นะฮะ
ลองดูครับ
ใช่ครับ
แต่บอกได้เลยว่าเหนื่อยแน่นอน เหนื่อยและทุกข์ใจครับมันจะไม่มีความสุข โอเคไปเดี๋ยวไปดู
หน้าหมายกัน
บรรยากาศข้างนอกกันครับ
ไปเลยเราไปดูกันครับ
เราไม่เคยแวะเลยนะหมายนี้
ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับทางเข้าเราอยู่ตรงนู้นเข้ามาจากทางนู้นตรงเข้ามา ตรงนี้ใต้สะพาน บรรยากาศจะประมาณนี้นะครับ นี้เราจะคงจะต้อง นี้เราคงจะต้องตก
แต่ไม่ได้ดูว่าเขาได้ไม่ได้
อืม สังเกตนะฝนยังตกอยู่นะสังเกตมองที่น้ำได้นะ
แต่เราไม่รู้ว่าข้างล่างอ่ะตรงจุดที่เราทอยเหยื่อไปมันจะลึก
ขอบปูนลึกขนาดไหน
ลึกแค่ไหนเพราะว่าตรงเนี้ยมันไม่มีการลอกครับ แต่ข้างนอกมันจะลอกคลองน้ำลึกประมาณสองเมตรกว่า อ่าเดี๋ยวเตรียมอุปกรณ์กันก่อนนะครับผม เจอกัน ว่าจะมีอะไรเด็ดๆไหมนะครับหมายนี้
ไปลุยกัน
สู้ๆ โอเคครับท่านผู้ชมถ้ายังไงเสียงรถนะครับวิ่งบนสะพานรบกวนยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ วันนี้มันหมายมันจำกัดจริงๆเพราะข้างนอกฝนยังตกอยู่เลยนะครับผม เราเข้าไปไม่ไหวนะครับมันจะไม่ได้คอนเทนต์นะครับมันจะได้อย่างอื่นแทนนะครับผม อันนี้พี่แอร์ก็ประมาณนี้นะครับ พี่เบียร์อยู่ตรงกลาง ครับผม ไปนั่งที่ไหนวะ นี่ปล่อยเหยื่อไว้ก่อนครับเพราะว่า เราไม่เคยมาตกนะ นี่จะใช้เป็น หลิวระยะ สามจุดหก เหมือนเดิมครับคันไฟเตอร์นะครับผม พร้อมตก สายเมนแปดปอนด์นะครับเป็นสาย เอ็นไลท์เงาครับของร้านสเลเยอร์นะครับนำเข้ามา
แต่มันต่อลึกกว่านะ
ใช่มันต่อเลย อ้าว <laughs> ลอย นี่นะครับผมหันไปดูฝนยังตกอยู่นะครับ ตกเรื่อยๆเลยปล่อยๆแต่ว่าคือฝนตกอ่ะมันไม่ไม่ได้มีปัญหานะครับแต่สภาพพื้นที่เราไปเดินไปตั้งบัลลังก์แล้วก็เดินขึ้นเดินลงมันอันตรายนะครับ อีกอย่างรถด้วยนะครับ โอเคเดี๋ยวไปดูผลงานกันครับว่าจะมีอะไรบ้างนะครับหมายนี้ โอ้โห ลอยมาเลยอ่ะ โอ้โหเล็กจริง ตอนนี้ปลาเล็กกวนนะครับผมแต่ก็ ก็ก็น่าลุ้นอ่ะ <laughs> ลุ้นต่อไป แล้วก็ประมงใหญ่ผ่านไป
ข่าวไม่แย่งกันเลย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยลอยเลยติดแล้วมั้งลอยแล้วอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยตะเพียนตะเพียนที่กุ้งเหรอ เฮ้ยตัวนี้เก็บ ตัวนี้เก็บนะครับผม มาแล้วมาแล้วโอ้โห เฮ้ยไซส์นี้สวย ขอเก็บครับเก็บเป็นปลาหมานก่อนก็แล้วกัน
นะเออ ตัวอย่าง
แต่ผมจะใส่ ไอ้สวิงเขี่ยแล้วกันครับ เฮ้ยกิน เฮ้ยเร็วขึ้นเว้ยเร็วเร็วขึ้นเว้ยเฮ้ยเอาแล้วเว้ยตะเพียนมาแล้วครับ พี่แอร์ก็ได้ไซส์ ไซส์ก็ใกล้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 กันเลย มาแล้วครับเข้าจัดๆแล้วครับ
ถ้าขึ้นไปนะน้องขึ้นลงนะเดี๋ยวขึ้น ก็ควรจะขึ้นให้ผมแหละ
อยู่อยู่
แป๊บนึงแป๊บนึง โอเคคิดโดนนะครับปลานิลเหรอ
ดุป่ะ
เฮ้ยอะไรไม่รู้
ปลาดุก
ดุกดุกดุก
อะไรไม่รู้
ปลาดุก
เฮ้ย
ช่อนช่อน
ดุกดุกดุก
ช่อนช่อนช่อน
ปัดพี่เกีย อึ๊บ ไอ
โอ้ย้
สุดยอดแล้ว ถ่ายอยู่วะถ่ายอยู่ครับถ่ายอยู่
โดนถ่ายอยู่ปะ
โอ้ยจนได้
เฮ้ย จะได้เดี๋ยวเปียกเดี๋ยวเปียก
จนได้ครับจนได้ครับ
ไซส์ดีครับ
หัวใจไก่นะครับผม โอ้ย แจ่มเลย
โอเค แต่ก่อนนะเขากำลังจังหวะชุลมุน
ใช่ครับเพราะว่าเงียบนานนะ นะ
โอเค
อืมเฮ้ยห้าขีดได้อยู่ครึ่งโลอ่ะ
เออประมาณครึ่งโล
สวยสวย
โอ้ยแป๊บนึง ไอ้มะมะขามอะไรวะมะขามเทศ แทงหลังอยู่
หลุดแล้ว
อ่าสวยครับสวยสวยสวย
ได้ได้เมนูแล้ววันนี้ สำเร็จครับ โหเดี๋ยวเอาอีกนะเพราะว่า จริงๆอ่ะเราตีตับไก่ไปแล้วแล้วมันกระชากทีนึง แต่ว่าผมอ่ะไม่ได้เปิดหน้าลอกนะครับ มันก็เลยเหมือนกับ เออระแวงปล่อยไปเลยนะครับ รอบนี้ก็ได้คำแนะนำจาก พี่เบียร์กับพี่แอร์บอกว่าให้เปิดเปิดไว้นะครับเมื่อกี้มันวิ่งนะโอ้โห โอเคครับโอ้โหตอนนี้เรากระจายความเสี่ยงนะครับ ตกชิงหลิวมันปลาเล็กมันกวนครับก็เลยมาตีเหยื่อสดไปด้วยนะ ก็เอาเหยื่อใส่ เฮ้ยมองอย่างนั้นอ่ะ เฮ้ย ที่เดิม ครับปะครับพี่เบียร์ปะ จุดนั้นที่มันหลุดไปอ่ะ ต้องลองอีก เฮ้ยพี่เบียร์พี่เบียร์โอเคโอเคเร็วเร็วเร็ว เฮ้ยกล้องจะติด
เฮ้ยโหพี่อยู่ช้า
อยู่ไหม ช่อนนะน่ะช่อนแน่นอนอ่ะ
ซักเกอร์
วิ่งโอ้
ซักเกอร์ลากไอ้วิ่งพันสายอะ
อยู่ไหม
ลุ้นอ่ะ
เอาเลยอ่ะ
ไม่น่าลุ้น
โอเคแหละแต่ก็
ได้ลุ้นอ่ะ
เออมาเรื่อยๆอยู่
ว้าว โอ้ย
ครับผมตอนนี้ย้ายมาขยับมาทางซ้ายนะครับผมใกล้กับสะพานที่เราได้ปลาช่อนนะครับ พอดีตรงจุดนั้น มัน ปลาเล็กเยอะลูกปลาเล็กลูกปลานิลเยอะมากครับตรงนี้ก็เงียบหน่อยแต่ว่าเดี๋ยวคอยลุ้นเอาแล้วกันนะครับ น้ำลึกกว่าตรงนั้นประมาณคืบนึง <laughs> อยากมาลองน้ำลึกๆประมาณสองเมตรขยับข้ามสะพานตรงนี้นะครับไป ลึกสมใจแน่นอนครับสองเมตร แต่ว่าทางมันจะลงลำบากกว่านะครับ เอาอีกแล้วโอ้โห ตัวเล็กกวน
ไม่อยากวัดนะเนี่ย
กวนพวกเราอีกแล้วครับ หนีไม่ได้แล้วแหละพี่ เออ
โอ้ยโอ้ไหลถ้าสวยเชีย อ๋อ ถึงว่าพี่เบียร์ย้ายตรงกลางมาได้แต่ปลาเล็กนี่หว่า
เออไป
นี่ใหญ่ เมเกอร์
ขอเป็นดุกเถอะ
ลุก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 ดูอุ้ย
ดุกเถอะดุก แม่งเอ้ย
อุ้ย
พี่แอร์นั่นแหละ
แหมพอกันแหละคุณก็ไม่ใช้
ก็พี่แอร์บอกว่าเฮ้ยไอเกตลงแล้วเงียบ พี่แอร์โดนตะเพียนนะครับผม ปิดกล้องไว้ครับลืมลืมลืม โอ้โหไม่เห็นช็อตเลย
เออจะได้ กล้องผมแล้ว
แต่มันเงียบไปนานเลยครับผมปลาเล็กกวน
ไม่เงียบมันไม่เงียบหรอก
เออปลาเล็กมันตอดเรื่อยๆอ่ะ เป็นไงบ้างครับ พี่พี่
อ่า สนุก
สนุกสนุก
สนุกมาก
วันเสาร์เหงา
กัดฟัน
ได้ไง
สนุกมากเลย
ต้องเปลี่ยนเป็นวันเสาร์เหงาจริงๆ
แล้วเนี่ยครับบรรยากาศคือมันครึ้มฝนอีกแล้วนะครับ
มาอีกแล้ว
ฝนมาอีกแล้วล่ะ เดี๋ยวก็จะเก็บของกันแล้วนะครับ เพราะว่า มันเหงาเกินไป <laughs> เหงาเกินไป
เลิก เลิกไม่ดีแต่ฝนตกแล้วล่ะ
เนาะแต่เราเราก็ยังพยายามมาหาคอนเทนต์ให้ท่านผู้ชมนะครับผม
ไม่หาไม่ได้ อาทิตย์ละวัน
อาทิตย์ละวัน จะนอนอยู่บ้านก็ไม่ใช่เรื่องอีก <laughs> ต้องหาเรื่องออกมา
ใช่ครับ
มองทุ่นนะครับผมอ่าเดี๋ยวครับจะเก็บของกันก่อนนะครับ อ้าวมาทำอะไรกันไม่รู้ครับนี่โหพี่แอร์ลงมาได้ไงเนี่ยเสียดายครับที่ตั้งกล้องไม่ทันนะครับผม
มีช็อตฮาหน่อยหนึ่งเมื่อกี้
ใช่อ่ะ นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาลองตรงนี้ครับพอดีผมเอาเหยื่อชิงหลิวอะ มาทิ้งไว้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะลองหย่อนหย่อนกันโอเคแต่ว่าเราไม่ตีไกลนะครับเพราะตีไกลไปก็คือผักตบชวามันไอ้นี่หมดเลย นะอ่ะเดี๋ยวใกล้ๆ
กลัวคิดผมกระโดดลงได้ผมก็โดดไปแม่งจมไปครึ่ง
ฝน <laughs> ฝนตกนะครับ
แล้วเก้าอี้มาทำไม ดินอย่างนี้แม่งนั่งไม่ได้
ขึ้นตัวแล้วไง
ดูครับ ไม่รักกันทำไม่ได้นะ
ยังไงครับ
<laughs> ล่มเดียวอยู่กันสามคน เพื่อเพื่อท่านผู้ชม
เพื่อเพื่อท่านผู้ชมนะครับ
หา
เออ
หาอะไรแปลกๆมาให้ดูนะฮะ
นี่ครับฝนตก ฝนตกนะครับผม
ขอให้นิ้วชี้ของท่านที่อยู่ที่เมาส์หรือที่อยู่ที่หน้าจอ
ตัว ไอ้ นะครับ
ขอช่วยเอ่อ
subscribe
ใช้แรงกดนิดหนึ่งนะฮะ กดเป็นกำลังใจให้ยังดีครั้งเดียวนะฮะอย่ากดสองครั้งนะฮะ
ครั้งเดียวนะ กด อ่ะครั้งเดียวใช่ครับ ไม่ต้องแถมครับ
เนี่ยตัวตะเพียนทั้งนั้นเลย
รอ
โอ้
โอ้สุดยอด อ่ะไปดูกันว่าจะสำเร็จหรือไม่นะครับผม
ทุ่มเทกันขนาดนี้แล้ว
ทุ่มเทขนาดนี้ตอนนี้กี่โมงครับ
ตอนนี้
บ่ายสาม
สองครึ่ง
โอ้บ่ายสองครึ่งนะครับ แล้วก็ตกหนักลงมาอีกแล้วครับผม
ทั้งลมทั้งฝนครับ
ทั้งลมทั้งฝน
เดี๋ยวต้องจับลงให้มันฟิว
เอาละครับท่านผู้ชมเราจะขึ้นกันได้ไหม
ครับท่านผู้ชม
แต้มแรก
ตอนนี้แต้มแรกเรามาแล้วนะครับผม นี่ หัวใจไก่นะครับผม หอยแม่งเอาไปแล้ว
วิปปิ้งแม่งเลย
เดี๋ยวผมจะเปลี่ยนเป็นกุ้งครับเพราะว่าหัวใจไก่มันนานแล้ว
เปล่า
มีอาการหรือคิดไปเอง
ผักตบเปล่า
เออเมื่อกี้มันถอนผักตบเลยอะ
โอเคครับตอนนี้เรา ขึ้นมาจากหุบตรงนั้นนะครับ ที่มันเป็นเวิ้งนะครับตัว L
เวอร์ทัวร์
<laughs> วันนี้ไปมั่วไปหมดแล้ว ชิงหลิวไม่เอาแล้วนะครับมาหน้าดินกุ้งเหยื่อกุ้งสดนะครับ ตีระวัง ข้างบนนะอ้าวลืมเปิดหน้าลอก
ว่าที่ผมหน่อย
โอเค
วันนี้ผมโดนทำร้ายครับ
เลอะ <laughs> เลอะ
เลอะหมดเลยครับวันนี้โดนทำร้าย
ไม่ได้ถ่ายตอนพี่แอร์ขึ้นมานะครับ ก็เดาเอาเองนะครับว่าจะลำบากมากแค่ไหน <laughs> แต่ก็ขึ้นมากันได้นะครับ
ขึ้นไม่ได้กระทิ้งอะครับ
อ่าแล้วแต่
นักตกปลาพยายามมากกว่าตอนทำงานเนี่ย
สุดๆเราก็จะตกกันอีกสักประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ
สามโมงครึ่งกลับแล้ว
ใช่
มาไง
เอาฝั่งนู้นเหรอ เลอะเทอะปลามันเลอะ
นี่ผมลง ผมลงไว้ฝั่งนี้นะครับ ผมลงหน้าดินไว้ฝั่งนี้ เหยื่อกุ้งนะครับ ตีริมริมหน่อยเออเผื่อมีปลาช่อน คว้า รอฟังเสียงครับ อ่ะเดี๋ยวลองดูว่าจะได้ผลงานไหมนะครับผมกับอีกหนึ่งเอ้ยครึ่งชั่วโมง ของพี่แอร์มีสะกิดนะครับมีสะกิด แต่ว่ากุ้งชิ้นใหญ่ก็คือถ้าปลาเล็กมันอาจจะไม่ติดนะครับ ต้องรอแบบ ให้มันกระชากเลยอ่ะ
โอ้ยโอ้ยฝั่งโตมันเพิ่งมาจังหวะ
จับสายดีๆ ลุ้นนะครับตอนนี้ลุ้นครับ
เฮ้ยอยู่
อยู่ไหม
น่าจะอยู่แล้วแหละตึงๆที่มือเลย
เอาเอาตึงๆนะเบรกเบรกตึงๆเบรกตึงๆ ยังสั่นอยู่ไหม อ๋อไม่รู้นะลองดูนะครับ อยู่ไหม อยู่ดิ เอ้า เมื่อกี้ติดนะ
ไม่รู้
ติดติดเมื่อกี้โอ้โหเสียดาย
หรือเหยื่อมันจะใหญ่ไปว่าเอาเอาเล็กกว่านี้นิดนึง
โอ้โห
มันกินแล้วอ่ะ
นี่เอาเอาชิ้นหางเนี่ย โอ้เสียดายนี่นะครับผมอุปสรรคมาแล้ว เห็นไหมเมื่อกี้พี่แอร์ตีขวานะครับ โอ้ย นึกว่าจะได้ตึงมือแล้ว
โอ้เดี๋ยวได้
จะตีก่อน
เดี๋ยวรอให้มันไปอีกนิดนึงก่อน
อ่าเดี๋ยวรอรอผักตบชวาลอยก่อนลอยให้มันพ้นจุดนี้ไปก่อน
โห ขวางหน้าบ้านเต็มเลย
เห็นไหมเห็นไหม
อะไรหลุดเออเออเห็น
ไม่ใช่นี่หลุดอ่ะดิ เนี่ย
อะไรหลุด
กอนี่
อ๋อโอ้โห เอาหลุดมาได้ไงวะ อ๋อแค่นิดเดียว ปลากำลังกินของพี่เบียร์เลย พอดีผมชี้ตำแหน่งไอ้ ปลาฉลาดนะครับมันขึ้นอยู่ สองหนละ พี่เบียร์ก็เลยลองดู
แต่ตรงเนี้ยที่ก่อนลูกปลานิล
อ๋อเออใช่ เฮ้ย พี่พี่แอร์พี่แอร์ตกฝั่งนู้นโอ้โห ได้ปลาบูเฉยอ่ะ
เอ๊ะนี่มันตัวอะไรเอ๊ะ
เฮ้ย ต้มดีกว่าเพราะว่าปลาบูก็ทำต้มอร่อย
ได้ ได้
เย
ว่าแล้วมันสายมัน้ดึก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 
สุดยอดครับ
โอ้โหมาแล้วครับ
สุดยอดสุดยอด นี่ขนาดเวลาไม่เยอะนะ โอ้ย
นี่ขนาดอุปสรรคนะ
สุดยอด
ลากมาเฮ้ย
เนี่ยดู
มันหนักนี่หว่า
ดูพี่แอร์ตกครับเนี่ย
ล่องเดียวเองล่องนั้นเองอะ
พี่แอร์ตีไปฝั่งโน้นตรง
ล่องเดียวเองที่ตีได้
ตรงโล่งๆอะครับผมแล้วผักตบชวามาดันอย่างเงี้ย <laughs> โอ้หันมาอีกทีเอาอีกทีดิพี่แอร์อีกสัก อีกสักรอบได้อยู่
ไม่มันโดนบิดมือ
อืม แม่งก็มาลองฝั่งนี้ด้วยกัน เนี่ยครับผักตบชวาหลุดหลุดมาฝั่งนี้แล้ว น่าจะตกได้อีกไม่นานแล้วครับเดี๋ยวเดี๋ยวคงกลับกันละ เพราะว่ามันอุปสรรคมันรบกวน โอเคครับมาถึงสิ้นสุดของวันนี้อีกแล้ววันเสาร์
อ่าวันเสาร์
เกือบเหงาแล้วไง <laughs> เกือบเหงาอีกแล้ว
เหงาอีกแล้ว ก็ยังได้สนุกตอนก่อนกลับบ้านนะ
ก็ยังดีว่าพี่แอร์มาปิดท้ายคลิปนี้ด้วยผลงานปลาบูนะครับ
อ่า
ถึงแม้จะไซส์เล็กแต่มันหายากนะบอกเลยครับหายากจริง
ไม่จริงๆแถวเนี้ยไซส์เต็มที่ก็ไม่น่าใหญ่เกินกว่านี้ไปเยอะหรอกครับ
ใช่ ใช่ นะ
อย่างน้อยก็ยังหากับข้าวได้วันนี้
สุดยอดจริง
อ่าเดี๋ยวไปต้มกินกันโอเคยังไงฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับ
ฝากติดตามกัน
ครับ
เดี๋ยวคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะเพราะว่า
เปียกกันทั้งตัวแล้ว
เออ
โหเละเทะไปหมดอะไรก็ไม่
<laughs> โอเคสนุกมากครับผมนี่แหละ Living Channel พวกเราใช้ชีวิตติดกล้องครับผม ก็จะอาจจะไม่มีตกปลาอย่างเดียวนะเดี๋ยวไว้มีโอกาสดีๆจะไปทำคอนเทนต์อะไรแปลกๆใหม่ๆด้วย
แปลกๆมาให้ดูบ้าง
ครับผมแต่เกี่ยวกับการใช้ชีวิตที่สนุกสนานแบบนี้แน่นอน
ใช่
นะครับผมฝากติดตามด้วยใช่ครับผมอย่าลืมกดไลค์นะครับผมให้พวกเราด้วย
คุณตี้ครับ กด subscribe ด้วยนะครับ
ครับ
กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
ขอย้ำนะครับกดไลค์ทีเดียวนะครับ
กดกระดิ่งครั้งเดียวพอนะครับผม <laughs> โอเคไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีคร
ครับผม สวัสดีคร
สวัสดีครั
ับ
บบ๊า
ับ
บ๊ายบาย
ยบา ย
กับบรรยากาศนี่ครับผม
ไป ไปทำกับข้าวเย็นกินกันเร็ว
เร็วเร็วเร็วตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางออกนะครับก็เดี๋ยวให้ดูว่า ประมาณไหนนะครับระมัดระวังด้วยสำหรับไอ้ท่อตรงนี้ที่มันวางตั้งอยู่ อันนี้ระวังนะครับ
แต่มันลูกปลานิลเยอะมากเลยนะเออโอ้ดี
นี่ฮะท่อสองข้าง
ใช่
ขึ้นไปก็จะเจอเนินเลยนะครับค่อยๆขึ้นกันดีๆ
ขึ้นตรงไปก่อนครับอย่าเพิ่งหัก หักเร็วเดี๋ยวข้างถูเลยละ
นี่ อึบ อึบ อึบ
อ่าเนี่ย
อุ้ย
อ่านี่แหละนี่แหละประมาณนี้เลยอืด อ่ะพี่แอร์โผล่ไปดูตรงนู้น
ใช่
นี่ครับหมายที่เราตกนะครับใต้สะพาน
ลงสะพาน ข้างสะพาน
วันนี้เลาะ เลาะทุกจุด อ่าเผื่อใครสนใจครับลองมาดู หมายฟรีครับผม
แล้วก็อ่าไม่ไม่ต้องโฆษณาดีกว่านะถ้าใครอยากซื้อน้ำน้ำแข็งมีนะครับดูกันเอาเอง
เซเว่น ดูแลเรื่องความสะอาดด้วยนะคร
ได้ครัับ
บ
ทำความสะอาดด้วยนะ
ใช่แล้ว
ขยะก็เก็บ
เก็บให้หมดเลย
อืมเราจะเก็บไปหมดเลยก็ดีมาก
ทั้งของเขาของเรา มาครับ วัตถุดิบที่เราไปล่ามาวันนี้นะครับผม หืออยู่ในหม้อนี้แล้วครับ และตอนนี้กำลังเข้าสู่ขั้นตอนก่อนสุดท้ายนะครับก่อนที่เราจะทานกันอ้าวเชิญครับแม่ครัว นี่ครับใบกะเพรา เนี่ยเราตกมาเองนะครับมากินกันเองครับ
มาเอง
นี่ครับทีมงานวันนี้ โอ้
อันนี้ใส่เลยป่ะพี่เบียร์อันเนี้ยหรือว่าอย่าเพิ่งใส่
ไหนใส่ได้เลย
ใส่ได้เลยครับ
ไอ้นี่ใช่ไหม
ใส่
อืม
ชีใช่ไหม
อันนี้มันจะออกสูตรทางเหนือหน่อยๆนะใส่ผักชีใบเลื่อยด้วยครับใช่
ใส่ผักชี ไม่ไอ อืมแต่ต้นหอมมันไม่ค่อยได้เห็น
เออ
เอาจริงเหรอ
นี่ส่วนใหญ่ปกติจะไม่ค่อยใส่แต่ว่า
เออ ไม่ใส่กัน
อุ้ยหวาน
ที่ใบเลื่อยใส่อยู่
หวาน
ผักชีไปเรื่อยใส่
อันนี้ก็ปิดเลยนะ
ต้นหอมก็หวานช่วยหวาน นี่ครับผม อืม ไหน หม้อมใหญ่ครับ นี่นะครับวันนี้เนื้อปลาบูที่
นี่บะบูของผมเลยนะตัวเนี้ย
พี่แอร์ตัวใหญ่ใช่ไหม
ใช่ครับใหญ่ของพี่เบียร์ฮะ
อ่ะเอาสักทีดิสักคำที่ให้ชื่นใจ
อืม
สดดังๆ
โอ้โหสำลักแน่
<laughs> เหมือนญี่ปุ่นอ่ะ อื
อืม
ม
สุดยอดครับ
เค็ม
กำลังดี
เออ
อ๋อ
งั้นตัวผมผมกินคนเดียวแล้วกัน
อื
ไม่แบ่งใครแบ่งไม่ได้ด้วย
ม แต่ตัวไม่ใหญ่นะครับตัวไม่ถึงโลอันนี้หัวปลาบูพี่แอร์
ไซส์กำลังดี
อ่าเดี๋ยวผมขอหัวปลาช่อนหัวหนึ่งเอ้ยครึ่งหนึ่งครึ่งหนึ่งของหัวปลาช่อนนะครับผม
โอ้ยตะกี้เลยอะตะกี้ฟืบเข้าไปแล้วโอเค
ขึ้นหัวเลยครับ
อืม
ขึ้นหัว
ยึดหัวยึดหัว
เมื่อกี้ซดเนี่ยซวบเข้าไปเลยอ่ะ
ปี๊ดเลยอ่ะพี่เบียร์
โอ้ ไม่ลองกินเดี๋ยวลองกิน
เนื้อฟูมากอ่ะ เดี๋ยวลองกินมาบูยัง
อ่าเดี๋ยว เลือกเลยเต็มที่
ไม่ต้องถ่ายเก็บไว้ปิดไว้เดี๋ยวเห็นปลาบูผม
<laughs> นี่ครับแค่นี้พอเราแบ่งๆกัน จริงๆหม้อมันถ้าเป็นหม้อใหญ่กว่านี้ใส่น้ำได้เยอะเลยนะครับเอาไว้ซด ไม่ดูด นี่ของพี่เบียร์ครับ
เนื้อปลาช่อน